สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมออฟฟิศนะคะออฟฟิศของเราอยู่ที่The Jazz รามอินทรานะคะ ชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็นโชว์รูมนะคะ โชว์รูมของเรา เดี๋ยวจะพาชมรอบๆเลยนะคะ ห้องแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็นห้องเกี่ยวกับโมเดลนะคะ นี่จะวางโมเดลทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นโมเดลของการสร้างบ้านนะคะ ใครอยากได้ type ไหนแบบไหนสามารถที่จะเข้ามาชมกันได้นี่ให้ดูเลย น่ารักไหมคะ โชว์รูมเราแบบว่าจัดกันนั่งแบบสบายๆนะคะ นี่ค่ะ จะเป็น ห้องแรกที่เวลาลูกค้า walk in นะคะ ก็จะให้เข้ามาที่ห้องนี้เพื่อชมโมเดล ห้องที่2ค่ะ ห้องที่2จะเป็นห้องโชว์วัสดุอุปกรณ์นะคะ ซึ่งห้องโชว์วัสดุอุปกรณ์เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เราจะปูกระเบื้องให้เห็นเลยว่าลูกค้าจะได้กระเบื้องแบบไหนนะคะ ได้ประตูหน้าต่างแบบไหนนะคะ พื้นเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็โครงหลังคานะคะ มาจนถึง นี่เลยค่ะ กระเบื้องพื้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นกระเบื้องหลังคาโชว์ไว้อย่างนี้เลย ประตูภายในนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มาที่โชว์รูมที่กรุงเทพเนี่ยก็สามารถที่จะ เข้ามาชมวัสดุได้นะคะ แล้วก็มีถ้า training ใครสะดวกที่นี่ก็มาที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะ มีห้องประชุมนะคะ ห้องประชุมมีแอบมีขาตั้งกล้องมีอะไรด้วยนะคะ นี่เป็นห้องประชุมแล้วก็มีจอไว้ present นะคะ present งาน coaching ได้หมดเลย นะคะแล้วก็ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องสุดท้ายของออฟฟิศที่นี่จะเป็นห้องทำงาน อาจจะแอบแบบ แอบรกนิดนึงแอบรกนิดนึงนะคะ จะเป็นโซนของการนั่งทำงานในนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่นะคะใครที่ ต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องการสร้างบ้านนะคะ จะสร้างบ้านหรือว่าจะเป็นปรึกษาเรื่องสร้างบ้านได้หมดเลยได้หมดเลยนะคะใครที่สนใจนะคะก็มาได้ที่The Jazz รามอินทรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น shop front นะคะ shop front นี่นะคะ shop front ของเรา นั่ง แอบนั่งแบบว่าสบายๆกันได้เลยนะคะ ก็จะมีน้องๆคอยต้อนรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น coaching ไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านนะคะ ดูวัสดุอุปกรณ์ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงนะคะ วันนี้ใครสนใจนะคะ เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถ้าจะเจอครูก็ ยังไงนัดก่อนนะคะ นัดก่อน เพราะว่าบางทีครูก็อยู่ออฟฟิศหัวหิน บางทีอยู่ที่นี่ก็จะ สลับอาทิตย์กัน นะคะเพราะบางทีมีลูกค้าที่นู่นด้วยเพราะว่านอกจากที่ครูจะโคชชิ่งแล้ว ก็ยังมีลูกค้าสร้างบ้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ให้ชมนะคะให้ชมออฟฟิศก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้น้องๆเขาเลิกงานกันแล้ววันนี้เดี๋ยวครูก็เลยให้ชมออฟฟิศก่อนนะคะเพราะว่าเวลาน้องๆอยู่นี่เดี๋ยวจะวุ่นวายมากนะคะจะบอกว่าทำงานแบบ ตลอดนะคะอันนี้ก็น้องๆกลับกันแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะคลิปดีๆครูจะทยอยใส่เข้าไปให้ตลอดโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย